ครับสวัสดีเพื่อนเกษตรกรทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะมาทำการเกษตรนะครับแต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าถึงนะครับการวางแนวทางระบบน้ำนะครับว่า ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ไอ้ที่ยาวๆมาจากเครื่องนะครับเขาเรียกท่อเมนนะครับ เราก็เดินจนมาถึงร่องผักของเรานะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมจะแนะนำว่านะครับว่าเราควรจะตั้งสปริงเกอร์และให้ระบบน้ำยังไงนะครับ นี่นะ เมื่อมาถึงไร่แล้วนะครับ อันนี้จากวาล์วนะครับจากวาล์วท่อเมน อันนี้เขาเรียกกับท่อเมนเหมือนกันนะครับ จากวาล์วท่อเมน ก็จะมีนะครับ3ทาง ลุดนะครับ6ขุนนะครับ เห็นไหมจะมีวาล์วนะครับแยกซ้ายขวานะครับเพื่อจะแบ่งไป2ฝั่งนะครับ วิธีตอกท่อนะครับก็คือ ตอกเข้าไปแล้วก็ ใช้ปอรัดฟางนี่นะครับขันสนอไว้ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะโอเคเอาเป็นว่าเรียกถูกแล้วกัน แล้วทีนี้นะครับออกจากวาล์ว นะครับออกจากวาล์วฝั่งซ้ายเนี่ย กับขวาจะต้องเท่ากันนะครับ เราควรจะตัดท่อนะครับ PE 25 มิลนะครับ ให้ห่างจากท่อเมนหลัก ประมาณ2 เมตร 50คือต้นแรกนะครับ นะพอต้นแรก2 เมตร 50เสร็จ ต้นต่อไป นะครับ อันนี้ต้นแรกนะเนี่ยออกจากวาล์วมา2 เมตร 50เสร็จปุ๊บ ได้1ต้นนะครับภายใน1ต้นก็จะมีอะไรมั่ง นะครับ3ทาง นะครับ ของ PE นะครับเสาสูงประมาณ50 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมี นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นหัวอีกต่างหาก นะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่ รู้แล้วเนาะทีนี้ อันนี้ถ้าเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับ Super Product น้ำจะออกดีกว่านะครับไม่ค่อยติดขัด ตอนนี้ผมว่างไม่ได้ว่างดอกกำลังรดน้ำผักชีอยู่เดี๋ยวทำคลิปอธิบายอันนี้ให้ด้วยจะได้เป็นแนวทางนะครับ พอต้นที่2นะครับ เดี๋ยว ความสูงอันนี้มันขึ้นอยู่ที่เรานะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะปลูกอะไรถ้าเราปลูกผักคะน้าผักชีนะครับต้นหอม สูงขนาดนี้กำลังดีครับแต่ถ้าเราคิดว่า ภายในอนาคตเราอาจจะปลูกพริกหยวกพริกยำนะครับมะเขืออะไรต่างๆเราก็สามารถทำสูงๆสักเม็ดหนึ่งได้เม็ด50ได้นะครับ พอ พอต้นที่1นะครับควรจะห่างจากต้นที่2นะครับ ก็คือ นะครับนี่ต้นที่2นะ4.50 เมตรครับ หลังจากต้นที่2แล้วไปต้นที่3ก็ควรจะเท่ากันนะครับ4.50 เมตร และต้นที่3ไปถึงต้นที่4ก็เท่ากันนะครับ4.50 เมตร อ่ะเอาเป็นว่าจบไป1ด้านนะครับ วาล์ว1ตัวนะครับ ควรจะใส่หัวไม่เกิน5หัว แต่ที่เหมาะๆเลยนะไร่นึงเนี่ย รัศมีแรงดันน้ำจะพอดีมากก็คือใส่แค่4หัวฝั่งละ4หัวนะครับ2ฝั่งก็8หัว1ไร่พอดี น้ำจะกระเด็นถึงพอดีนะครับอ่ะ เราได้ความรู้เรื่อง จากหลักสปริงเกอร์นะไม่ใช่ดิจากท่อเมนนะครับลงมาสู่ วาล์วแล้วนะครับมันก็จะลงตัวพอดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกลายหนึ่ง มันจะต้องเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ เนาะบางคนอาจจะตัดผิดๆถูกๆต่อกันวุ่นวายภายถุงไปหมด หลังจากเมนท่อแรกนะครับ อันนี้คือเส้นแรกนะ วาล์วแรกมาถึงวาล์วที่2แน่นอนครับ ควรจะต้องทำสัก4.50 เมตร หรือเต็มที่ก็5 เมตรนะครับ จากวาล์วตัวแรกนี้นะ นี่คือท่อเมนนะครับ มาถึง วาล์วที่2นี้ก็คือ เต็มที่เลย5 เมตรนะครับมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าพอดีเมื่อน้ำมันพุ่งออกมานะครับ นะอันต่อไปก็เหมือนกันนะครับ4.80 เมตร5 เมตรก็ได้นะครับรัศมีแรงดันถึงอยู่นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะมันจะเหมือนสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเลยมันจะออกชนกันหมดทุกด้านเลยนะครับ นะบางคนอาจจะตัดแค่4 เมตรอาจจะทำแค่4 เมตรซึ่งมันก็จะสิ้นเปลืองวาล์วมากนะครับ แล้วเวลาเราลดน้ำเราก็จะเสียเวลาด้วย ความรู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนาะไอ้วาล์วตัวนี้นะครับ วันนั้นผมไลฟ์สดให้ดูอยู่ใน Facebook นะครับ มันจะมีอันนี้1/2นะครับ ถ้าเราใช้3/4เราก็ต้องเพิ่มตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับข้อดีของมันก็คือนะครับรูวาล์ว3/4นี้มันจะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่เท่ากับนิ้วชี้เนี่ยน้ำจะออกดีกว่าซึ่งคนไหนที่มี ที่ค่อนข้างจะไกลนิดนึงเหมาะนะครับที่จะต้องใช้วาล์วนะครับ3/4อันนี้รูจะเล็กมากเมื่อมาแบ่งนะครับ แบ่งออกเป็น4หัวแล้วแรงดันของน้ำก็จะน้อยลงนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมจะต้องใส่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับผู้รู้นะครับ เรื่องเทคนิคการวางน้ำนะครับมันแล้วแต่นะครับว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ของผมเนี่ย ก็ไม่ได้คุยนะครับ ผมใช้ปั๊มของโทมัตสึนะครับ 8.5 แรงม้าเครื่องเบนซินนะครับ อันนี้ผักชีไร่หนึ่งแล้วก็คะน้าไร่หนึ่งเนี่ยของผมใช้น้ำมันแค่2 ลิตรเองครับผมก็ว่า คุ้มค่าอยู่ และเครื่องสูบเดียวของผมเนี่ยสามารถเปิดพร้อมกันได้นะครับ ครั้งละ2งานเลยนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ท่อ PE นะครับ25 มิลนะครับแล้วก็3ทางนะครับ ท่อมีนใหญ่2นิ้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกก็ยังไม่ต้องลงเยอะนะครับสักไร่หนึ่ง2งานก็พอหรือไร่หรือ2งานหรือไร่หนึ่งก็พอไปก่อนนะครับลองทดสอบดูก่อน นะครับถ้ามัน work เราค่อยขยายกิจการนะครับเครื่องสูบน้ำก็สั่งเครื่องเบนซินก่อนนะครับ สั่งเครื่องเบนซินมาใช้ก่อนนะครับถ้ามัน work ค่อยหาเครื่องดีเซลนะครับหรือบางคนอาจจะติดใจในเครื่องเบนซินก็ได้ นะครับอันนู้นเป็นแปลงหอมแบ่งนะครับ โอเคเนาะใครอยากรู้เรื่องนะครับ ทำการเกษตรก็กดติดตามแล้วก็มาขอเป็นเพื่อนใน Facebook ด้วยนะครับ Facebook คนปลูกหอมแบ่งนะครับเราจะมีไลฟ์สดให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคเนาะ เป็นแนวทางนะครับอย่าได้จริงจังอะไรมากมายนะครับ คนเก่งกว่าผมก็มีเยอะนะครับแต่เขาก็ไม่คุยแต่ผมไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ผมก็คุย <laughs> เจอกันใน Facebook แล้วกันนะครับท่านจะได้ดูไลฟ์สดแบบเป็นกันเองกว่านี้ สวัสดีครับ